ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเรือโทสุรศักดิ์สิงห์ขอนวัฒน์ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง นำคณะผู้บังคับบัญชาและฝ่ายอำนวยการในทัพเรือภาคที่หนึ่ง ร่วมประกอบพิธีสักการะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ องค์บิดาของทหารเรือไทยณกองบัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการทัพเรือภาคที่หนึ่งและครอบครัว เมื่อเร็วๆนี้นายอลงกรณ์พลบุตรรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์และอดีตรองประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศได้รับเชิญให้กล่าวปาฐกถาพิเศษในการประชุมสุดยอดการพัฒนาเศรษฐกิจระหว่างประเทศ สองพันยี่สิบสี่ และงานนิทรรศการสินค้าประเทศตามแนว หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทาง ณ นครอู่ฮั่น สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยนายอลงกรณ์กล่าวว่า นับตั้งแต่ข้อริเริ่ม อีต้าอีลู หรือเส้นทางสายไหม หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทาง ถูกประกาศอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบสาม โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เพื่อรื้อฟื้นเส้นทางสายไหมในอดีต สมัยพระเจ้าฮั่นอู่ตี้เมื่อกว่า สองพัน ปีก่อน สู่เส้นทางสายไหมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเวลา สิบเอ็ด ปี ที่ประเทศไทยและจีนได้สร้างความร่วมมือระหว่างกันอย่างเต็มที่ภายในกรอบ หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทาง ทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐาน การลงทุนภาคอุตสาหกรรม เศรษฐกิจดิจิทัล เกษตรกรรม การค้าและการท่องเที่ยว ซึ่งทั้งหมดนี้ได้ประสบความสำเร็จอย่างดีจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของไทย ต่อเนื่องเป็นเวลา สิบ ปี เป็นตลาดส่งออกสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดของไทย เป็นแหล่งเงินทุนหลัก และเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวที่สำคัญอันดับหนึ่ง นอกจากนี้ไทยและจีนยังคงมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมอย่างใกล้ชิด สร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นและลึกซึ้ง ไทยจีนใช่อื่นไกลพี่น้องกัน กลายเป็นประโยคที่เข้าใจกันอย่างแพร่หลายของประชาชนทั้งสองประเทศ เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคารฝึกยุทธวิธี กองกำกับการสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ เขตจตุจักรกรุงเทพ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานพิธี เปิดโครงการฝึกทบทวนยุทธวิธีตำรวจและการประเมินสถานการณ์ในหน้างานป้องกันปราบปรามของกองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยมีคณะผู้บังคับบัญชา พร้อมผู้แทนระดับรองผู้บังคับการ กองบังคับการตำรวจนครบาล หนึ่งถึงเก้า รองผู้กำกับปราบปรามทั้ง แปดสิบแปด สน.และผู้เข้ารับการฝึกอบรมรุ่นที่หนึ่งจากกองบังคับการตำรวจนครบาล สอง จำนวน ห้าสิบห้า นาย พร้อมร่วมรับชมการแสดงสาธิตยุทธวิธีตำรวจในการเข้าระงับเหตุจับกุมคนร้าย
ให้พนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
สนับสนุนโดยหากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก